รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการฉันรักเมืองไทย เป็นรายการที่ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเภทรายการปกิณกะดีเด่น และรางวัลฐานันดรสีทองคำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเภทรายการโทรทัศน์ดีเด่น
ฉันรักเมืองไทย
สนับสนุนโดย Pajero Sport ใหม่ สองจุดห้า วี จี Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า
สวัสดีครับ วันนี้รายการฉันรักเมืองไทย จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญ แดนอาทิตย์อุทัย ชายหนุ่มที่ผูกพันกับวิถีชีวิตไทย จนทำให้เขาผู้นี้อยู่เมืองไทยมานานถึง ยี่สิบห้า ปี วันนี้เราจะตามคนคนนี้กันครับ คุณโคอิชิ มิสุทานิ
โอเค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  อ่ะโทษนะครับโทษนะครับครับอ่าผมโทษนะครับขอรบหน่อยได้ไหมครับผมถ่ายรูปอยู่นะครับครับโทษนะครับ
ครับผม โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับผมอ่าใช่คุณมีสุป่ะครับ
อ๋อคุณเอนดี้หรือเปล่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
รอผมนานไหมครับ
อ่าไม่เป็นไรครับประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเองนะครับครับ
โอ้โห
อ่า
พูดซะยาวเชียวสิบห้านาที
ครับ เขาดูรูปเรามากเลยนะครับครับ
ว้ายคุณ
ครับครับ
ไม่แหมผมรออยู่แล้ว
ครับครับครับใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
ครับครับครับ
แล้วแล้วทำไมถึงมาถ่ายรูปที่นี่ฮะ
อ่าผมตอนที่มัธยมนะครับอ่าตั้งชมรมถ่ายรูปแล้วเป็นผมเป็นประธานถ่ายรูปก็เลยเวลาเมื่อมีเวลานะครับผมชอบถ่ายรูปกรุงกรุงเทพเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ แล้วทำไมคุณมีสุถึงมาถ่ายรูปที่นี่ฮะ
ครับผมชอบที่นี่ครับเพราะว่ามีประวัติศาสตร์นะครับครับนะครับเห็นไหมครับป้อมพระสุเมรุนะครับป้อมพระสุเมรุนะครับสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
อืม ครับ โอ้สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยเหรอครับ
ครับใช่ครับคุณแอนดี้ครับครับที่นี่ก็ยังมีนะครับพระที่นั่งสันติชัยปราการนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับสวนที่นี่นะครับ
อ๋อ
สวนที่นี่ชื่อสวนสันติชัยปราการนะครับทราบไหมครับว่านายหลวงนะครับนายหลวงทรงพระราชทานหมายถึงตั้งชื่อนะครับครับ
โหเยี่ยมเลยอ่ะนี่รู้ประวัติเยอะมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ครับ
ตอนนี้คุณมิสุก็พามาอีกหนึ่งสถานที่ที่เขามีความผูกพันตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเมืองไทยครับ
เป็นนี่ครับ
ครับ
ครับอันนี้ผมที่ชอบนะครับย่างบางลำพูครับ
ครับ
ครับตอนที่ผมมานะฮะตอนที่วัยรุ่น ยี่สิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
เพิ่งมาครั้งแรกมาประเทศไทยนะครับผมพักถนนข้าวสาร
อืม
เลยเดินมาที่นี่ทุกวันนะครับหากินนี่หากินนอนเลยสนุกด้วยแล้วเห็นไหมครับชาวบ้านเป็นคึกคักขายของมาเยอะมากความคึกคักนี้นะครับผมว่าเป็นมีความรู้สึกแท้จริงของชาวบ้านของคนไทย
เออ ครับ
ก็เลยผมก็เลยผมลงเขียนหนังสือนะครับเรื่องบางลำพูมาก่อนใช่ใช่เขียนหนังสือครับครับตอนนี้อยู่ในร้านขายหนังสือทั่วประเทศญี่ปุ่นอยากจะให้คนญี่ปุ่นรู้สารคดีนะฮะชีวิตชาวบ้านแท้จริงก็หากินยังไงขึ้นรถยังไงรอรถเมล์ยังไง
เขียนหนังสือด้วย อ๋อ
ตอนนี้คุณมิสุก็จะพาไปชมสถานที่ที่เขาพักอาศัยเป็นที่แรกในประเทศไทยครับ
แล้วคุณเอนดี้ครับที่ผมมาครั้งแรกพักที่แฮนเกสต์เฮาส์ผมมาอยู่ที่นี่สมัยนั้นแค่คืนได้ยี่สิบบาท
คืนละยี่สิบบาท
<laughs> สมัยสมัยนั้นนะครับไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
ยี่สิบบาทนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ ห้องไม่มีอะไรมากมายนะครับที่ห้องเล็ก
อ๋อก็อยู่กันอย่างนี้นะ
สมัยนั้นสวยกว่านี้ไม่กว่านี้นะครับเพราะว่าเป็นยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับครับ
อืม นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่คุณเขียนลงไปในหนังสือ
ครับเขียนลงหนังสือนี้นะครับครับ
อ่า
แล้วผมอยากจะให้คุณเอนดี้ไปอีกที่หนึ่งนะครับครับคุณเอนดี้มีเวลาไหม
มีสิครับหลายวันเลยครับ
ครับ หลายวันเลยนะครับไปไหมครับ
ครับ ไปครับ
ไปเลยนะครับไปเลยครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเลยไปเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
ถ้าอยากเข้าถึงวิถีชีวิตชาวบ้านแบบไทย เขาบอกว่าก็ต้องนั่งรถเมล์ครับ
ครับเชิญครับเชิญครับครับครับ
แต่นี่ตกลงนี่คุณจะพาผมไปไหนครับเนี่ย
อ่าหนองเข็มนะครับ
นั่งรถเมล์ไปหนองแขม
ครับหนองเข็มนะครับครับ
คือคุณ ช่ำชองเลยในการนั่งรถเมล์ในในกรุงเทพ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไปได้หมดทุกที่
ก็จะทุกสายนะครับครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับโยจะชิมาไม่เป็นไรครับยินดีครับยิน
รถเมล์วันนี้ก็ราคาขึ้นนะ
ครับ ราคาขึ้นนะครับก็สมัยก่อนรถธรรมดาสองบาท
อ่า
รถแอร์เริ่มตั้งแต่ห้าบาทนะครับ
ครับ
คุณเอนดี้ทราบไหมครับว่าประวัติเริ่มต้นของ รถเมล์ประเทศไทยทราบไหมครับ อ่า
ไม่ทราบครับ
นะครับเท่าที่ผมวิจัยนะครับเท่าที่ผมเขียนเขียนหนังสือนะครับตอนแรกจริงๆแล้วเป็นรถม้านะฮะเริ่มต้นจุดที่จากประตูน้ำเข้าไปบางลำพูเส้นทางนี้เป็นรถเมล์รายแรกประเทศไทยนะครับ
อืม อย่างนั้นเลยนะ
ค่าใช้กับประมาณร้อยปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้รถเมล์นะครับมีแต่ม้าขี่นะครับ
อ่าฮะ ครับผม
หลังจากนั้นนะครับเถระเอกชนเถระเอกชนคนที่มีเงินนะฮะเขาซื้อรถบัสกันเองนะครับ
ครับผม
ยังไม่ได้มีรถเมล์ของรัฐบาลนะครับ
อืม
แล้วพอมาสอง พันห้าร้อยสิบหก พอน้ำท่วมเมนะฮะทุกสายนะฮะบริษัทเอกชนหยุดเดินสายเพราะว่าอ่ามันน้ำท่วมเยอะและขอขึ้นค่ารถเมล์ตรงรัฐบาล
อ่า อ่าฮะ
ก็แต่ตอนนั้นเป็นรัฐบาลไม่ยอมขึ้นราคา
ครับอ่า
ก็ประชาชนนะฮะไม่มีรถใช้ก็เลยรัฐบาลซื้อบริษัทเอกชนตั้งนะฮะองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครปัจจุบันประมาณทั้งหมดมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ สาย
นี่ผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับใช่ไหมครับ
เพราะว่าคนต่างชาติมาแล้วปกติไม่ค่อยได้ใช้รถเมล์เพราะว่าป้ายมีแต่ภาษาไทยนะ
อ่าฮะ ถูกต้อง
มีภาษาอังกฤษบ้างแต่น้อย
น้อย
แล้วเขาไม่รู้จะลงที่เวลาขึ้นขึ้นได้แต่ที่เรา
อ้าว ลงอ่ะ
เวลาลงไม่ทราบลงที่ไหนใช่ไหม
คือไม่รู้จะสื่อสารกับพี่พนักงานเขายังไง
ใช่ใช่เลยด้วยใช่ไหมครับ
เออเข้าใจเนาะ
ผมอยากจะเขียนหนังสือลงเรื่องเกี่ยวกับคนใช้รถเมล์ด้วยแล้วก็รถเออก็รถคสมกด้วยเพราะว่าอยากจะคนทั้งชาติโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนะฮะอยากจะใช้บริการรถเมล์มากขึ้น เอ็นดี้หลับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปได้ เอ็นดี้เอ็นดี้ถึงได้แล้วถึงได้แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
แล้วอะไรที่ถูกที่สุดครับ
หมายถึงเก็บเก็บได้เยอะๆ
ขยะเออ
กิโลเยอะแต่ว่าถูกใช่ไหมครับ
ผมรู้แล้วผมรู้ขอถ่าย
อ๋อเชิญเชิญเชิญ
กระดาษ
อืมใครเขียน
ฉันรักเมืองไทย